คอยนั่งยาวเด้อ ใน Silo Season 1 ตอนที่ 2 เบเกอร์เตรียมตัวถูกส่งออกไปที่ด้านนอกคำสั่งของตุลาการก็มาอีกแล้ว คุณได้โปรดทำความสะอาดกระจกให้พวกเราด้วย พวกเราไม่สามารถบังคับคุณได้ แต่หากคุณเช็ดกระจกให้พวกเรา จะทำให้คนข้างในนี้ได้เห็นว่าข้างนอกมันเป็นยังไงบ้าง เพื่อวันที่พร้อมและปลอดภัย พวกเราจะออกไปที่ข้างนอกนั่น มันคือดวงตาและมันคือความหวังของคนข้างในไซโล ได้โปรดเช็ดกระจกให้กับพวกเรา ต่อจากนั้นประตูก็ถูกเปิดออก เมื่อเบเกอร์ออกมาที่ด้านนอก เขาก็ถึงขั้นตะลึง ท้องฟ้าที่นี่มันสวยสดใส สีฟ้าสวยงาม ทุ่งหญ้าก็เขียวขจีเต็มไปหมด มันเป็นไปตามที่แอลลี่เมียของเขาบอกจริงๆ แต่ทว่าที่นี่ไม่มีศพของแอลลี่เมียของเขาเลย ภาพจากข้างในกับภาพแห่งความเป็นจริงนั้น มันไม่เหมือนกันสักอย่าง ไซโลกำลังหลอกพวกเรา เบเกอร์นี่ตามหาแอลลี่ แต่ทว่าเขาก็หาไม่เจอ หลังจากนั้นเบเกอร์ก็ทำการเช็ดกระจก ให้คนข้างในได้เห็นว่า ข้างนอกมันสวยงามขนาดไหน คนข้างในนี่โห่ร้องดีใจกันอย่างมาก แต่ทว่าภาพที่พวกเขาเห็น มันไม่เหมือนกับภาพที่เบเกอร์เห็นเลย ซึ่งกระจกจริงๆ มันก็เป็นเพียงแค่เลนส์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง แต่ทำไมอากาศที่นี่มันแย่ ธรรมชาติก็ดูดี แต่ทำไมเบเกอร์เขาหายใจไม่ออก ว่าแล้วเบเกอร์เขาก็ล้มลง แต่เขาก็พยายามตะเกียกตะกาย ถอดหมวกกันน็อกของเขาออกมา แต่ทว่าภาพที่อยู่ในหมวกกันน็อกนั้น มันไม่เหมือนกับภาพที่ด้านนอก บรรยากาศที่แท้จริงมันคือสีขาวโพลน ที่นี่ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าจริงๆ ต่อจากนั้นคนในไซโลก็เห็นว่าเบเกอร์พยายามที่จะคลานไปตายข้างๆเมียของเขา แต่ทว่าภาพแห่งความเป็นจริงนั้น มันเป็นยังไง เบเกอร์ก็ไม่มีโอกาสจะเล่า เพราะว่าเขาตอนนี้ได้ตายไปซะแล้ว จูนที่เฝ้ามองเบเกอร์มาโดยตลอด เธอผิดหวังกับการกระทำของเบเกอร์ ไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้ไปคุยอะไรกันมาหรือเปล่า ส่วนแซมเพื่อนรักของเบเกอร์ เขาก็ได้จดหมายสั่งเสียของเบเกอร์ก่อนตาย เบเกอร์ได้ขอร้องแซมว่า ขอให้จูนมาทำงานแทนเขา มาเป็นนายอำเภอคนใหม่ของไซโล ย้อนกลับมาในอดีตก่อนที่เบเกอร์จะออกไปจากไซโล จูนทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าซึ่งเปรียบเสมือนกับกระดูกสันหลังของไซโล ถ้าไม่มีไฟฟ้าทุกคนในนี้ก็จะตายและจูนก็เป็นแฟนกับจอร์จโปรแกรมเมอร์ด้วยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ พวกเขาแอบคบหากันการที่ยังไม่ได้รับอนุญาตการคบหาถือว่ามีความผิดพวกเขาต้องมาแอบพบกันแบบลับๆล่อๆซึ่งโทษถ้าหากจับได้ก็คือการใช้แรงงานในเหมือง แต่ทว่าวันนี้จอร์จกลับดูพูดแปลกๆกับจูนจอร์จได้พูดว่าผมมีอะไรบางอย่างให้คุณดูนะจูนมันสำคัญมากๆผมบอกกับคุณที่นี่ไม่ได้ ไปเจอกันที่ห้อง หลังจากนั้นจูนก็บึ่งไปหาจอร์จอย่างไวแต่ทว่าจอร์จนั้นก็หายตัวไปแล้วพบเพียงถุงที่จอร์จทิ้งเอาไว้ให้กับจูนของที่คล้ายกับของเล่นกับกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่าไปตามที่อยู่ที่คุณเคยเจอเจ้าสิ่งนี้ผมเจอสิ่งที่ผมอยากจะเจอแล้ว แต่ทว่าหลังจากนั้นจูนก็ถึงขั้นช็อกเมื่อเธอได้ยินข่าวว่าจอร์จแฟนของเธอได้ตายไปแล้ว จอร์จกระโดดข้ามบันไดเลื่อนลงไปฆ่าตัวตายที่ด้านล่าง ซึ่งเหตุผลแบบนี้จูนไม่มีวันเชื่อพวกเขารักกันดีๆอยู่เลยจอร์จไม่มีทางฆ่าตัวตายอย่างเด็ดขาดจอร์จต้องถูกฆาตกรรมแน่ๆ หลังจากนั้นจูนก็ไปแจ้งความและเธอก็ได้พบกับเบเกอร์นั่นเอง ต่อจากนั้นเบเกอร์ก็ได้มาดูที่จุดที่จอร์จกระโดดลงมาและเบเกอร์ก็สันนิษฐานว่าถ้าจอร์จไม่ได้ฆ่าตัวตายเองพวกส่งของที่หาของไปมาตลอดเวลานั้นน่าจะเห็นเหตุการณ์บ้าง ต่อจากนั้นเบเกอร์ก็เดินทางมาดูศพของจอร์จว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายไหมซึ่งมันก็ไม่แน่ชัดอีก แต่ทว่าจูนก็ต้องสะกดอาการเสียใจของเธอเพราะว่าเธอจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเธอกับจอร์จแอบคบหากันอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต ศพของจอร์จอยู่ตรงหน้าจูนจูนต้องข่มใจของเธอเอาไว้ไม่ให้น้ำตาของเธอไหลออกมาเธอจะให้เบเกอร์รู้ไม่ได้ ต่อจากนั้นแซมก็มารายงานเบเกอร์ว่าช่วงเวลานั้นไม่มีคนส่งของทำงานเลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว หลังจากนั้นเบเกอร์ก็ได้พูดตรงๆกับจูนว่าจูนผมดูคุณออกนะว่าคุณกับจอร์จคบกันอยู่คุณไม่ต้องปิดบังอะไรผมบอกผมมาให้หมดผมถึงจะตามหาเบาะแสของคนร้ายได้ ผมจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับนะจูนผมจะไม่บอกพวกตุลาการอย่างเด็ดขาดคุณไว้ใจผมได้เลย ว่าแล้วจูนก็ได้พาเบเกอร์มาดูของที่จอร์จทิ้งเอาไว้ให้กับเธอ พร้อมกับพาเบเกอร์ไปยังสถานที่ลับมันอยู่ลึกมากๆและต้องลงมาในอุโมงค์ใต้ดินที่ที่จูนกับจอร์จเคยเจอเจ้าสิ่งนี้มาก่อน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ลงมาที่ชั้นใต้ดินลึกที่สุด ที่นี่เหมือนกับทางตันแต่ทว่าจูนเธอรู้ว่ามีทางไปต่อ ต่อจากนั้นจูนก็ได้มุดเข้าไปในกำแพง ในนี้มืดมากๆและผนังก็เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเต็มไปหมด จูนเธอคิดว่าที่นี่มันเกิดขึ้นก่อนพวกกบฏล้มล้างซะอีก ต่อจากนั้นจูนก็พาเบเกอร์ไต่ลงมาในหลุมลึกใต้ดินอีกทีในนี้มันยิ่งโคตรจะมืดเลยนะครับเพื่อนๆแต่ทว่าต่อจากนั้นจูนก็ทำการเปิดไฟ ในนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่มหึมาแล้วก็มีหุ่นยนต์ขุดเจาะขนาดใหญ่มากๆตั้งอยู่ที่นี่จูนเธอเชื่อว่าไอหุ่นยนต์ขุดเจาะตัวนี้มันคงมีไว้เพื่อสร้างไซโลตั้งแต่ครั้งแรก พอขุดเจาะเสร็จก็ปล่อยมันทิ้งเอาไว้แล้วก็ทำผนังปิดเพื่อไม่ให้คนที่อยู่ในไซโลรู้ว่าที่นี่มันคือที่อะไรกันแน่ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นจูนเธอก็ยังไม่พอ จูนเธอได้พาเบเกอร์ไต่ลงมาอีกทีซึ่งมันเป็นส่วนที่ใกล้กับหุ่นยนต์ขุดเจาะมากที่สุด จูนได้เอากล่องของจอร์จออกมาให้กับเบเกอร์ได้ดู กล่องที่จอร์จอยากจะให้จูนสำรวจดูมัน ทั้งคู่สำรวจของในกล่องก็รู้สึกว่าไม่แปลกอะไร มีแต่ข้าวของที่เป็นอนุสรณ์จากอดีตซึ่งมันเป็นของผิดกฎหมายในไซโล จนกระทั่งจูนได้มาสะดุดตากับม้วนสายพลาสติกจูนเธอจำได้แต่ก่อนมันมีสายแต่ทว่าตอนนี้มันหายไปไหน จูนเธอมองรอบๆแล้วก็พบกับสายพลาสติกที่แอบอยู่เธอเดินตามสายพลาสติกไปเรื่อยๆจนในที่สุดพวกเขาได้พบกับกระเป๋าของจอร์จที่จอร์จหย่อนมันเอาไว้ที่ด้านล่าง ข้างในมันมีฮาร์ดดิสก์เก็บเอาไว้ ฮาร์ดดิสก์ที่เอลลี่เมียของเบเกอร์เคยเปิดมันดูมาแล้วและเบเกอร์ก็รู้ทันทีว่าเอลลี่เมียของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเมื่อในกระเป๋าจอร์จเขาได้เอากระดาษที่เอลลี่เขียนรหัสต่างๆที่เธอเคยเดารหัสที่เปิดฮาร์ดดิสก์เอาไว้เก็บเอาไว้ในกระเป๋าด้วย เบเกอร์เขามั่นใจ ว่านี่คือลายมือของเอลลี่เมียของเขาคราวนี้เบเกอร์ก็เลยจะเอาฮาร์ดดิสก์นี้ไปทำลายนี่มันเป็นอนุสรณ์ที่ร้ายแรงมากๆหากใครรู้จูนได้ตายแน่ๆ จูนก็เลยบอกกับเบเกอร์ว่าเบเกอร์คุณอย่าทำลายมันเลยคุณคิดดูสิเอลลี่คงเคยดูมันมาแล้วแล้วพอเธอได้เห็นอะไรในนั้นเธอก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงที่นี่ด้วยชีวิตของเธอเบเกอร์ถ้าคุณรู้จักรับฟังเสียงเมียของคุณบ้างเอลลี่เมียของคุณก็คงไม่ตายแบบนี้ เบเกอร์ก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทำลายมันแต่เบเกอร์จะขอเก็บฮาร์ดดิสก์เอาไว้เองเขาจะไม่มอบให้กับจูนอย่างเด็ดขาด ตัดมายังเหตุการณ์ปัจจุบันหลังจากที่จอร์จและเบเกอร์ได้ตายไปแล้ว แซมได้เอาจดหมายสั่งเสียของเบเกอร์เอามาให้นายกเทศมนตรีจาร์ดได้อ่านเบเกอร์เขาได้สั่งเสียว่าหากเขาตายเขาขอมอบของส่วนตัวทั้งหมดของเขาเอาไปให้กับจูนและให้จูนมาเป็นนายอำเภอแทนเขาด้วย ซึ่งธรรมเนียมของนายอำเภอสามารถเสนอชื่อคนที่มาแทนตัวเองได้หากเกิดกรณีตัวเองตายหรือว่าหมดตำแหน่งคนนั้นจะถูกพิจารณามาเป็นพิเศษให้มาเป็นนายอำเภอ ซึ่งเมื่อนายกเทศมนตรีจ้าเธอเห็นแบบนั้นเธอก็งงใหญ่แต่ถึงขั้นระดับเบเกอร์แนะนำจูนซึ่งเป็นคนชั้นล่างเธอน่าจะมีดีอะไรสักอย่างจนทำให้เบเกอร์ไว้ใจ นายอำเภอจาร์ดก็เลยตัดสินใจว่าเธอจะขอสัมภาษณ์จูนดูก่อนก่อนที่เธอจะมอบตำแหน่งนายอำเภอให้ ส่วนทางด้านจูนในตอนนี้เธอไม่ได้บอกเรื่องสำคัญทั้งหมดกับเบเกอร์ ในใต้ดินใกล้ๆกับหุ่นขุดเจาะมันเป็นสถานที่แอบพอดรักของเธอกับจอร์จจอร์จชอบสะสมเชือกมากๆแล้วเขาก็บอกความลับกับจูนว่า เขาพบกับภาพวาดเก่าๆมันบอกว่าข้างล่างนี้มีประตูลึกลับแอบซ่อนอยู่ ในวันที่จอร์จจากไป จูนได้ตัดสินใจว่าจะทำสิ่งที่จอร์จทำไม่ได้ ต่อจากนั้นจูนก็ปีนเชือกลงมาที่หลุมลึกด้านล่างซึ่งข้างล่างนี้มันเป็นทะเลสาบบึงน้ำกว้างใหญ่ และน้ำมันก็ดันเป็นสิ่งที่จูนกลัวที่สุด ประตูที่จอร์จเคยบอกกับจูนมันจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่าครับเพื่อนๆจ๊บ